อ้อนใหญ่เลยน้องอ้อน
อ้อนกินข้าวหรือเปล่า
อ้อนกินข้าว หิวข้าว
ได้เวลากินข้าวแล้ว
ดูฟังเสียง น่าสงสารอ่ะ อ้อนเป็นเด็กเลย ตัวนี้อ้อนไหม ตัวนี้ไม่อ้อน
เอามือนี่ดิ
ไม่เอา ตัวอื่นผมไม่ค่อยกล้าจับเท่าไหร่นะ
ตัวนี้อ้วน จับได้ไหมไร
แต่ว่าต้องระวังหน่อยฟัน โอ้ยตัวนี้สีขาวๆเนี่ย
มีอ้อนตัวเดียวคือน้องอ้อนนะ ตัวนี้เขาไม่ค่อยอ้อนเท่าไหร่ตัวนี้เขาอยู่เฉยๆนะครับผม
ไม่อ้อน ไม่อ้อนกว่าเพื่อนเลย
มี4ตัวนะครับตอนนี้มาดูตัวนี้
<laughs>
นี่มี4ตัว
ตัวนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อนเลย
นี่ตัวเพื่อน
อันนี้อะไร
อ้อน กินข้าวหรือเปล่าวะอ้อนกินข้าว
ขี้งอแงเนี่ยตัวเนี้ย
ลองเอาข้าวให้
มาเข้ามา นี่มานี่เข้า
ทุกตัวเลย
กินไหม งับเลย แสดงว่าหิวจริงเนี่ย
ชอบกินข้าว อย่ามาแย่งอย่ามาแย่งบอก ให้ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ใหญ่นะครับ
อุ้ยพี่เกมตัวนี้ฟันน่ากลัว
ฟันน่ากลัวมาก
กินไหม โอ้ยกิน ชอบกินข้าวเหนียวข้าวเจ้า ไปแล้ว
กินแล้ว หวง จับได้ มีตัวอ้วนหน่อย แต่นนจะไม่กล้าจับเท่าไหร่ตัวนี้
ขนตัวนี้ขนสวย คือแบบฟันเขาน่ากลัวมากเลย ไม่ค่อยเชื่องไม่เชื่องเหมือนน้องอ้อน น้องอ้อนเชื่องมากโหเอาหมดแล้ว หมดปากแล้วเอาอีกอ่ะ เอาอีกอ่ะ อ้าม ไอ้ป้อนข้าวเด็ก อันนี้อะไรเนี่ย
อารมณ์ไม่ดีลองอุ้มดินนท์
อะไรเนี่ย ฮะ
อุ้ม
อ้อนอะไรเนี่ย
อ้อนนี่อุ้มหรือเปล่า
มา ไหนอุ้มหน่อย
อุ้ม
นั่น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 
อุ้มแล้วเงียบ อ้าว
ไอ้อ้วนไอ้อ้วน
อ้าว
พุงป่องเลย <laughs> อมข้าวด้วย
แล้วอมข้าวแล้วก็ยังร้อง ทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย
จะร้องทำไมอ่ะ
เหม็นเขี้ยว
รักจังเลย เออ ร้องทำไมอ่ะยังอมข้าวอยู่เลย เฮ้
หลับตาด้วยนะหลับตา
จะห่วงเหรอ
ห่วงข้าว
ห่วงข้าวเหรอลูก
เนี่ยเวลาเขาอยู่ที่ของเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
ฮะทำไมอ่ะ
ชอบร้องตัวอ้วนมากเลยนะตัวเท่าขาผมเลยอ่ะ
ใหญ่ นนจับได้ตัวเดียวตัวนี้แหละเอาตาไปเลยนนดูที่
เขี่ยขี้ตาไม่ขี้ตาเฉย
หลับเยอะเหรอ
หลับเยอะขี้ตานี่ขี้ตาติดตา โอ้ดูเหมือนลูกเลยเนี่ย
หรือว่าเจ็บตาเจ็บตาหรือเปล่า
ไม่หรอก ไม่นะครั้งนี้ก็เหมือนกัน
อ่อนให้อุ้ม
แต่พออุ้มแล้วเงียบนะเขาเงียบนะ
ชอบแล้วอุ้มเอ้ยอุ้มแล้วชอบ
เหมือนเด็กอะชอบอ้อนนะ ดูแก้ม ดูแก้ม
ระวังนะดุเหมือนสิงโตเลยนะ
ตัวนี้จับได้ตัวนี้ชินแล้ว น่ารักไหม
น่ารักแต่กลัวฟันคุณผู้ชมว่ากลัวฟัน
ฟัน เขาน่ากลัวเป็นสัตว์ฟันแทะไง
ตัวน่ารักนะแต่กลัวฟัน
ใช่ ฟันเหลืองเลย
ถ้ากัดขึ้นมานะโอ้โหเลยละ
ใช่
แต่ตัวนี้ยังไงก็ไม่กัด
ไม่กัดแล้วเอามือยื่นให้กัดยังไม่กัดเลยนะตัวนี้
เอามือแหย่ภายในฟันก็ไม่ยอมกัด
อมข้าวอยู่
ครับ
น่าเหมือนเขี้ยวเนี่ย หลับตาเลย เห็นไหม
ลืมตา
หลับอยู่ข้างเดียวผมว่าข้างนี้เขาเจ็บตาแน่เลยโดนอะไรเนี่ย
ข้างนึง เป็นไรไม่รู้ กินไหมละข้าวอ่ะ กินข้าวไหมล่ะลูก
นี่ข้าวเนี่ย กินไหมกินเนี่ยนะอร่อยไหม ชอบกินข้าว
จะไปจับ เดี๋ยวจะหนีก็ กินอ้อยไปแล้วพี่ว่ากินอ้อยแล้วไม่ค่อยกินข้าวอ่ะ มาจะไปที่เดิม
เดี๋ยวพอดูเข้ากรงเขานะเข้าอันนี้เขาอะเข้าที่เขาอะร้องเลย
ร้องแล้วร้องอย่างเงี้ย
อ่ะ นี่ ขนนิ่มจัง ไม่ได้เอาไปอาบน้ำเลยเนี่ยตัวเหม็นนั่นไง
อ่ะไม่ร้องไหม วันนี้ไม่ร้องนน
<laughs> ปกติเอาเข้าที่เขาเขาร้องเลยนะ ตัวนี้เหมือนเพิ่งตื่นอ่ะ
อันนี้ก็กินข้าว โอ้ยฟันนี่ตัวผู้นะครับตัวนี้ตัวผู้ กินอ้อย เพิ่งกินอ้อยไป
ตัวผู้ตัวเมียกี่ตัวเนี่ยไม่เกมทั้งหมด
ตัวเมีย3ตัวนะ
ตัวเมีย3ตัวมีตัวผู้ตัวเดียว
นี่ตัวเมียตัวใหญ่เลย
นี่เอาข้าวเอาข้าว กินหมดได้ยังไง ข้าว
ให้ตัวใหญ่มั้ง
หมดปากแล้วยัง หมดแล้ว มันก็
สวัสดีครับเอ้ยสวัสดีค่ะเนาะตัวเมีย ตัวนี้อ้วนใหญ่สุด
ตัวใหญ่สุดเลย
ตัวนี้เคยมีลูกไปแล้วนะเคยมีลูกไปครั้งหนึ่งแล้วก็ยกลูกให้เขาไป เพราะว่าเลี้ยงหลายตัวไม่ไหวคุณผู้ชม ตัดอ้อยมา3วันหมด3วันหมด
ก็เป็นสัตว์กระเพาะสั้นนะกินตลอดเวลา กินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็กินอีกอะ
เดี๋ยวอาหารก็ให้อาหารแมวบ้างเป็นบางวันก็กินข้าวข้าวนี่ให้ทุกเช้า แม่ก็จะเอาข้าวให้
เอาละเอาละ เอาละ เอาข้าวไป ร้อง
เอาไปซ่อนไว้
เหมือนตุ่นเลยนะ ตุ่นที่ตัวใหญ่ๆ
เอาอีก
อ่ะ เนี่ย นี่ อ่ะ
มันติดเชื้อแม่ไงแม่ก็อ้อนไงตัว
ใช่
แม่ตอนนั้นที่อยู่ข้างล่างแล้วโดนตัวอะไรกัดอ่ะตุยไปอ่ะ นี่แหละลูกเขา
ตัวนั้นก็อ้อนเหมือนกันเลยอ้อนเหมือนกัน
อ้อนเหมือนแม่เขาเลยเนี่ย ติดนิสัยอ่ะ นี่นิสัยไม่ดีเนี่ย
ฮะทำไม
ชอบหนีเที่ยว
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวอะไรไง
พูดถึงอ้นไม่เกี่ยวคน เรียก ไอตัวนี้เหมือนเพิ่งตื่นเลยอ่ะ
ตื่น
ทำไม
ตัวนั้นไม่ค่อย
ไม่วิ่งไม่อะไรเลยซึมๆแปลกๆตัวนี้นิ่ง
ตัวนั้นเขาก็จะมีนิสัยที่แบบ ไม่ค่อยเงียบๆจะเอาข้าวให้ทุกตัวเลย
เงียบๆนะนิ่งๆ
แบ่งกัน
ตัวนี้เหมือนยังไม่ตื่น <laughs> ตัวนี้ซึมๆอ่ะ ตัวนี้ตัวใหญ่สุด
มีคุณผู้ชมอยากรู้นะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ดูว่า เอาอะไรให้กินนะครับ ก็กินอ้อยกินไผ่
กินข้าว
กินข้าวกินอาหารนะครับ มันนะครับ มีอยู่4ตัวนะครับ ปกติก็จะเห็นอยู่ตัวเดียว ตัวนั้นที่เราถ่ายเป็นประจำอะเนาะน้องอ้อน
เพราะว่าตัวนั้นเชื่องสุด
ตัวนี้เขาก็ไม่เชื่อกับนนท์แต่ผมอุ้มได้อยู่
อุ้ยระแวง
แต่ตัวอื่นนนท์อุ้มไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าผิดกลิ่นน่ะเขาอาจจะกัดได้
กัดเลย ใช่
นนท์ก็จะได้อุ้มแต่ตัวเดียว
ตัวนี้เชื่องตัวนี้แบบ
ตัวน้องอ้อน อันนี้ก็ผู้ชมหลายคนบอกว่าอยากดูนะครับ ก็เลยถ่ายให้ดูทั้ง4ตัวเลยนะฮะ ไป โอเค วันนี้ก็ลาผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม
สวัสดีครับ